สวัสดีครับ วันนี้นะครับ
ทั้งตัวปะเนี่ย
จะพามาดูนะครับ ประตูรั้วไฟฟ้า vs แตงโม ประตูรั้วไฟฟ้านะครับ ปะทะกับแตงโมนะครับ มาดูกันว่าความแรงของเจ้าประตูไฟฟ้านี่นะครับ มันจะแรงขนาดไหนนะครับ นี่คือเจ้าตัวมอเตอร์ของประตูไฟฟ้านะครับ ตัวนี้ก็เป็นยี่ห้อ บี เอส เอ็ม นะครับ ซึ่งเขาเคลมว่า ในสเปคนะครับ บอกว่ามีแรง เขาเรียกว่าแรงอะไรอ่ะ มีพละกำลังในการ หมุน มีพละกำลังในการหมุนประตูเนี่ยถึงหนึ่งตันนะครับ หรือว่า หนึ่งพัน กิโลกรัมนะครับ ทีนี้ไอแรงดัน หนึ่งพัน กิโลกรัมหรือ หนึ่ง ตันเนี่ย เรามาดูกันว่ามันจะสามารถ หนีบแตงโมให้แตกได้หรือเปล่านะครับ นี่แตงโมของเรา แตงโมเราเอาวางไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จุดตรงนี้อยู่ตรงร่องประตูนะครับ นี่คือประตูรั้วไฟฟ้าที่เราจะเปิด ให้ประตูนะครับ วิ่งมานะครับ แล้วก็ไปหนีบเจ้าลูกแตงโมตัวนี้นะครับ มาดูกันนะครับว่า พละกำลัง หนึ่งตันนะครับ หรือว่า หนึ่งพัน กิโลเนี่ย ของเจ้ามอเตอร์ บี เอส เอ็ม ตัวนี้นะครับ จะสามารถ ทำให้แตงโมแตกได้หรือเปล่านะครับ อ่ะ มาดูกันเลย รีโมท พร้อม เริ่มเลยนะครับ ไป แตงโมหลุดไปแล้วนะครับ แตงโมจะรอดหรือไม่รอด จะรอดหรือไม่รอด จะรอดหรือไม่รอด จะรอดหรือไม่ โอ้โห เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ เละเลย นะครับ เละเลย <laughs> แตกไปอย่างง่ายดายเลยนะครับ นี่ ดูสภาพ ดูสภาพของแตงโมครับ โดนประตูหนีบอัดเข้าไปนะครับ เรียบร้อย นะครับ คลิปนี้ทำให้เรารู้อะไรบ้างครับ คลิปนี้ทำให้เรารู้ว่า ประตูรั้วไฟฟ้านะครับ ประตูรั้วไฟฟ้าแบบนี้นะครับ อันตรายมากนะครับ อันตรายมาก มันสามารถที่จะหนีบ หนีบคนนะครับ สมมุติว่าเราเดินผ่านโดยที่ เราเผลอเลอนะครับ แล้วโดนประตูนี้หนีบเข้าไปนะครับ ไม่อยากจะคิดสภาพ สภาพของท่านอาจจะเหมือนแตงโมลูกนี้ก็เป็นได้นะครับ มอเตอร์ไฟฟ้าของประตูรั้วไฟฟ้านี่นะครับ อันตรายมากๆนะครับ ถ้าโดนหนีบเข้าไปนะครับ อาจจะได้รับบาดเจ็บสาหัส หรืออาจจะถึงแก่ชีวิตเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย บ้านใครที่มีตัวมอเตอร์ไฟฟ้าตัวนี้นะครับ สิ่งที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือตัว เซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ เป็นอุปกรณ์เสริมที่เราควรจะต้องติดตั้งเข้าไปด้วย เซ็นเซอร์ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์กันหนีบนะครับ กันหนีบ ถ้าหากว่ามี วัตถุเดินผ่านหรือว่ามีเราเดินผ่านเซ็นเซอร์ก็จะทำงาน สังเกตที่ไฟ ไฟสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ มุมนี้นะครับ มันจะติดขึ้นมานั่นจะทำให้ประตูนั้นหยุดนะครับ แล้วก็ประตูก็จะถอยหลัง ก็จะไม่หนีบเรา ถ้าเกิดว่าเรามีเซ็นเซอร์ตัวนี้อยู่นะครับ ไอตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้จะมีสองตัวนะครับ อยู่สองด้านของเสารั้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวส่งสัญญาณนะครับ ตัวรับสัญญาณจะอยู่ตรงนู้น อ้าวไม่ใช่ ตัวนี้เป็นตัวรับสัญญาณ ส่วนตัวโน้นนะครับ จะเป็นตัวส่งสัญญาณ ซึ่งตัวส่งสัญญาณตัวนี้นะครับ มันจะ มีทั้งแบบที่ต้องเดินสาย และมีทั้งแบบที่ไร้สาย ตัวของผมนี่ ใช้แบบไร้สายนะครับ ถ้าเราแกะตรงนี้ออกมานะครับ ก็จะมีช่องให้ใส่ถ่าน ใส่ถ่านสองก้อนนะครับ แล้วมันก็จะมีตัวส่งสัญญาณอินฟราเรดตัวนี้นะครับ ไปหา ตัวรับที่ฝั่งโน้นนะครับ ไปหาตัวรับที่ฝั่งโน้น ถ้าหากว่าเราเดินผ่านปุ๊บ อ่านี่ผมเดินผ่านปุ๊บ ฝั่งโน้นก็จะ ได้รับสัญญาณว่าอ๋อมีสิ่งกีดขวาง พอมีสิ่งกีดขวางเสร็จปุ๊บ มันก็จะ ส่งสัญญาณไปที่ตัว มอเตอร์นะครับ ว่าให้หยุดการทำงานนะครับ แล้วก็ให้ถอยหลังกลับไปนะครับ ไม่หนีบนะครับ ทีนี้เรามาทดสอบกัน ว่า เซ็นเซอร์กันหนีบมันทำงานยังไงนะครับ ผมจะเริ่มปิดรั้วนะครับ แล้วผมจะเดินผ่าน แล้วมาดูกันว่า ไอตัว กันหนีบเซ็นเซอร์กันหนีบนี้ทำงานได้ดีหรือเปล่านะครับ โอเค เริ่มปิดประตูรั้วเลย โอเค ประตูรั้วมาแล้วนะครับ ทีนี้
จะทนได้แล้ว
ผมจะ
มันจะทนได้แล้ว
สมมุติว่าผมจะเดินผ่านนะครับ ผมจะเดินผ่านทดลองเดินผ่านมา
เออ my god แตงโม
ปุ๊บ อ่า ผมเดินผ่าน
มอเตอร์มา
รั้วก็จะหยุดแล้วก็ถอยหลังกลับไป
Oh my god.
อ่า โอเค
Oh my god.
อ่า พอถอยหลังกลับไปเสร็จปุ๊บ มันก็จะหยุดเองนะครับ อ่า ทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเดินเข้าหรือเดินออกนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวเราเนี่ยเดินผ่านตัวเซ็นเซอร์ปุ๊บ มันก็จะส่งสัญญาณไปที่ตัวมอเตอร์ว่าให้หยุดทำงานนะครับ ไม่ให้มันหนีบนะครับ ไม่ให้มันหนีบ คนหนีบสิ่งของ หรือว่าหนีบรถเรานะครับ อ่า นี่ผมเดินผ่าน มันก็จะหยุดแล้วมันก็จะถอยหลังกลับไป นะครับ แล้วเมื่อกี้ทำไมมันถึงหนีบแตงโมได้ ที่มันหนีบแตงโมได้เพราะว่าผมวางแตงโมไว้ด้านล่าง ผมวางแตงโมไว้ด้านล่าง ซึ่งแตงโมมันอยู่ด้านล่าง มันไม่โดนเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์เซอร์อยู่ด้านบน เซ็นเซอร์มันไม่เจอ พอเซ็นเซอร์มันไม่เจอแตงโมเสร็จปุ๊บ ประตูมันก็ยังจะหนีบอยู่นะครับ นี่ฮะสภาพของแตงโมที่โดนประตูหนีบนะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปแตงโมปะทะรั้วไฟฟ้า หวังว่าคงจะชอบกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ